มาเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงตัดสินใจทำคลิปแบบนี้
การทำคลิปก็มีอยู่หลายประเภทเลยนะคะ ถ่ายได้ทั้งหมดเลยค่ะ
บางคนก็เป็นแนวการคอนเทนต์สนุกสนาน บางคนก็เป็นการกินแบบว่าที่เราเห็นส่วนมากนะคะแบบเอาใจเด็กค่ะเกี่ยวกับการพัฒนาเกี่ยวกับของเล่นการเล่นเกมอะไรตางๆ
บางคนก็ทำ บางคน่ก็
ถ่ายทุกอย่างเลยนะคะ โดยเฉพาะหนูค่ะ บางคนก็ถ่ายเป็นแบบชีวิตประจำวันนะคะ
ถ่ายได้หมด
ก็จะเกี่ยวกับแนวแบบว่าชีวิตประจำวันแบบว่าไม่มีสคงไม่มีสคริปต์อะไรก็คือไม่มีบทไม่มีการเตรียมการอะไรเลยค่ะ
คลิปคือ
ตายดาบหน้าอย่างเดียวถ่ายดาบหน้าอย่างเดียวก็ถ่ายได้นะคะ
การเดียวค่ะ
ไม่เชื่อดูหุ่น
หยอก
การทำกับข้าวก็ทำได้นะคะ ก็ทำเองบ้างนะคะ ส่วนใหญ่จะเห็นแต่ทำเมนูผัดกะเพรากับยำนี่แหละอื่นพ่อทำทำงานบ้านขายของ
ส่วนเมนู ก็จะ
แล้วก็ไปนั่นไปนี่ไปเที่ยวก็ถ่ายตากับยายมาคลิปจะเยอะมากเลยค่ะ
ถ่ายค่ะ
มีแต่อะไรสนุกสนุกให้ทำก็คืออยู่บ้านหลายคนมันก็ไม่เหงาค่ะ
ถ่ายไป
ถ่ายหลายอย่างนะคะ บางครั้งก็ลงคลิปบ้าง บางครั้งก็ไม่ได้ลงค่ะชิลสุดแล้วเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็มาลงคลิปก็ขอให้ดูคลิปเก่า
ว่า ถ้าไม่เห็น